ทุกคนอันนี้มันຮ້ານມັດສາທີ່ດັງທີ່ສຸດໃນໂອ ໃນເຮາະໃນຊັບໂປໂລ Eat In มันว่าอหย่าง Eat In กินชา อยู่ไหนนะมีชา มีขนม มีกะแลม Delicious มัตจะ คนเรียนคิวเต็มเลย จังไหนตอนแรกเรียนคิวอีกวันนี้ <laughs> โอ้ยเมื่อยกับการเรียนคิว มันอยู่ใกล้ๆกับ ทางหอนาฬิกาเลยทุกคน หอนาฬิกาข้างหน้านี่ ต้องได้ต่อคิว ดีมัตจะเกียวโตอ๋อเป็นຮ້ານມັດສະຂອງเกียวโต มีกะแลมพร้อม เนาะต่อคิวซื้อ นี่ทุกคนเขาก็ได้มาแล้วเนาะกะแลมชาเขียว แซ่บๆของเกียวโตเนาะนี่เดี๋ยวเสียงมึงว่าสิแซ่บส่ำใด อันหนึ่งเจ็ดร้อยเหรียญเนาะทุกคน อืมมันออกขมๆชาเขียวเว้ยมันจะบ่หวาน มันจะขมๆมันบ่ มันบ่หวานนะมันขมสุดๆเลย ขมชาเขียวสุดๆเลย
<laughs> ชาเขียว
ขม มันบ่หวาน
แท้ได้ตัวนี้น่ะ
เนาะนั่นเป็นชาเขียวแท้ของเมืองเกียวโต
เกรดดีอันนี้เกรดดีสุดแล้ว
อืม ร้านมันเป็นแบบนี้เนาะ เรียกว่าຮ້ານดีมัตจะเกียวโต คันผู้ใดที่ คันผู้ใดที่มักขมๆนะชาเขียวขมๆนะเออกินได้แต่ว่า สำหรับข้อยนะบ่มักปานใดเพราะมันขมเพราะมันบ่มีความหวานเลย บ่มีความหวานเลย ขม